ฟุตบอลลาลีกาสเปน ลีกที่มีคนดูอันดับต้นๆของโลก แต่แฟนบอลทีมเยือนไม่อยากไปดูที่สนาม ทำไมกันนะ ทำไมแฟนบอลลาลีกาสเปนไม่ไปดูทีมโปรดตัวเอง ถ้าต้องไปเยือนชาวบ้านเขา ประเทศสเปน ประเทศที่มีพื้นที่ ห้าแสนห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ ตารางไมล์ มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของโลก และใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของยุโรป ประชากรกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่พื้นที่ชนบท ซึ่งนั่นเป็นปัญหา พวกเขาเนี่ยต้องเดินทางโคตรไกล กว่าจะไปถึงเมืองใหญ่ๆที่จัดการแข่งขัน ซึ่งถ้าเทียบกับลีกอังกฤษที่มีความหนาแน่นสูงกว่า และกระจายตัวไปอยู่ทุกส่วนของประเทศ และหัวเมืองต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นที่ตั้งของทีมในพรีเมียร์ลีก อย่างเช่นลอนดอนก็มีทั้ง อาร์เซนอล เชลซี สเปอร์ พาเลซ เวสต์แฮม อย่างลิเวอร์พูลก็มีเอเวอร์ตัน และลิเวอร์พูล ปัญหาอีกอย่างคือระบบขนส่งของสเปน คือ คือระบบขนส่งของสเปนเนี่ยเชื่อมโยงกันแบบงงๆ ถ้าคุณอยากเดินทางไปเมืองนึงเพื่อไปดูทีมที่คุณชอบเนี่ย คุณต้องผ่านเมืองศูนย์กลางที่เรียกว่าฮับของการเดินทาง เหมือนกับว่าคุณอยู่เพชรบุรี แล้วอยากจะไปอยุธยา อยากต้องมาจอดเปลี่ยนรถที่บางซื่อ ทั้งที่มันก็อาจจะแค่จอดหยุดรับคน แล้ววิ่งตรงๆไปเลยก็ได้ มันค่อนข้างเสียเวลาและเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยาก ไม่ต้องเดินทางโดยรถไฟในสเปน แต่ในอังกฤษเนี่ยกลับตรงกันข้าม สามารถไปได้ทุกที่แม้กระทั่งบริเวณสนามที่มีการแข่งขัน นั่นทำให้แฟนบอลในอังกฤษเนี่ยสามารถเดินทางไปสนามแข่งขันได้อย่างสะดวก ต่างกับสเปน การเดินทางเลยทำให้เป็นอุปสรรคหลักๆของกองเชียร์ทีมเยือน ทีนี้ ในเรื่องของเวลาคิกออฟ คือที่สเปนเนี่ยการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่น คือปกติเนี่ยตารางการแข่งขันจะประกาศก่อนเริ่มฤดูกาลเสมอ ถูกต้อง แต่เวลาการแข่งขันจริงๆเนี่ย จะประกาศ สองอาทิตย์ก่อนแข่งขัน คือในสเปนเนี่ยต่อให้มีการประกาศแล้วมันก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนได้อีก มันเลยเกิดความไม่แน่นอน เพราะมันมีการปรับเปลี่ยนได้ตั้งแต่เที่ยงจนถึงสองทุ่ม สมมุตินะ ตารางเดิมเนี่ยเตะห้าโมง แต่กว่าจะเสร็จก็คง สองทุ่ม แต่ถ้ามีการเลื่อนจากห้าโมงไปเป็นสองทุ่มเนี่ย กว่าจะเสร็จก็คงปาไปเกือบสี่ทุ่มแล้ว แล้วจะเอารถที่ไหนกลับบ้าน เดินทางก็ลำบาก จะกลับบ้านทีก็ไกลไกล คนสเปนก็เลยต้องเซ็งสุดๆ ลาปูตา นอกจากนี้ราคาตั๋วที่ขายให้ทีมเยือนน่ะแม่งโคตรแพง โดยเฉพาะนัดสำคัญของทีมหัวตารางเวลาเจอกันเนี่ย เช่นบาร์ซ่าเจอแอตมาดริด บาเลนเซียเจอเซบีย่า แค่ต้นทุนการเดินทางเนี่ยก็แพงฉีกกระเป๋าอยู่แล้ว ค่าตั๋วก็ซ้ำเติมความเจ็บปวดของแฟนบอลทีมเยือนตาดำๆที่ต้องการให้กำลังใจทีมตัวเองเฉยๆ แต่เมื่อเข้าไปดูนั้นน่ะตำแหน่งที่นั่งของโซนทีมเยือนน่ะก็ดันไม่แจ่มซะอีก เพราะบางทีเนี่ยโซนของพวกเขาเนี่ยถูกจัดให้ห่างสนาม บางครั้งเนี่ยถูกจัดให้ไปอยู่บนสุดของอัฒจันทร์ ซึ่งนักบอลเนี่ยตัวเท่ามดเลย ปัจจัยพวกนี้เลยเป็นเรื่องที่ชวนเซ็งให้กับแฟนบอลทีมเยือนเสมอ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ถึงแม้บางครั้งเนี่ยพวกเขาจะไม่สามารถไปเชียร์ถึงสนามได้ทุกครั้ง แต่พวกเขาก็มีวิธีอื่นในการรวมตัวเชียร์ทีมรักของพวกเขากัน เช่น การรวมตัวที่บาร์หรือร้านกาแฟเพื่อรับชมการถ่ายทอดสด หรือการอุดหนุนตั๋วรายปีของสโมสร เพื่อให้มั่นใจว่าทุกครั้งที่ทีมโปรดตัวเองเล่นในบ้านเนี่ย พวกเขาจะสามารถไปรับชมทุกนัดที่มีการแข่งขันได้ และนี่แหละคือกองเชียร์ทีมเยือนในแบบของสเปน จะว่าไปมันก็คล้ายๆไทยเหมือนกันนะ ดูจบแล้วฝากไปเล่นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ร่วมกิจกรรมทายสกอร์คู่เด็ดของวันลุ้นรับเสื้อบอลถูกลิขสิทธิ์แล้วก็รางวัลอื่นอีกมากมาย แอดไปเลยครับที่ แอท อี วี เอฟ ที หากชอบคอนเทนต์ของทาง TalkZon ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรามีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ